สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบมีตัวช่วยดีๆ บำรุงสมองแล้วก็หลับดีด้วยกับ Becoplus ตัวนี้เลย โบเองนะคะจะมีปัญหาเรื่องนอนหลับยากหลับไม่สนิท แล้วบางวันหลับแล้วคือตื่นกลางดึกอีก คือทำให้แบบ ร่างกายรวนมากนะคะ อาจจะเกี่ยวกับว่าเราอะทำงานเยอะแล้วก็มีความเครียดสะสม เชื่อไหมว่าโบจะต้องไปหาคุณหมอเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็แนะนำนะให้หาตัวช่วยนะคะ ให้หาตัวช่วยที่มีส่วนผสมเกี่ยวกับเมลาโทนินหรือ L-theanine ซึ่ง L-theanine เนี่ย มาจากสารสกัดจากชาเขียวนะคะ ซึ่งตัว Becoplus ตัวนี้เรียกว่ามีทุกอย่างที่โบต้องการเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยเรื่องนอนหลับแล้วนะคะ จะช่วยบำรุงสมองบำรุงหัวใจของเราอีก เพราะว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดของโพรมิดนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเลย เม็ดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีขาวแบบนี้หนึ่งแคปซูลก่อนนอน อย่างวันนี้นะคะโบกะว่าจะนอนสักห้าทุ่มโบก็จะทานตั้งแต่สี่ทุ่มเลย พอสี่ทุ่มปุ๊บเราก็ไปอาบน้ำสระผมเตรียมตัวนอนห้าทุ่มก็หลับพริมนะคะ ตื่นเช้ามารู้สึกแล้วว่าสมองมันกระปรี้กระเปร่า คือมันโล่งมันสบายมาก ยิ่งเราหลับสนิทเนาะ จะช่วยให้เราตื่นเช้ามาแล้วมันเฟรชนะคะ ทำงานได้เต็มที่ แล้วตัวนี้ที่บอกว่าช่วยเรื่องความจำด้วยนะ โบรู้สึกแล้วว่าโบจำได้ดีขึ้น ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับนะคะ โบแนะนำเลยนะว่าลอง Becoplus ตัวนี้เลยค่ะ